สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Dogecoin นะครับ ประจำวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ซึ่ง Dogecoin เนี่ยนะครับในจริงๆในวันพรุ่งนี้นะครับจริงๆจริงๆวันนี้นะครับเวลาตามตามเวลาของอเมริกาเนี่ยมันจะมีการถ่ายทอดสดนะ ซึ่งมันจะไปตรงกับ เวลานะครับ สิบโมงครึ่งนะครับของวันที่ เก้า พฤษภาคมตามเวลาไทยนะครับ ก็จะเป็นการ ถ่ายทอดสดรายการนะครับ Saturday Night Live นะครับของเสด็จพ่ออีลอน มัสก์นะครับผมซึ่งเป็น อีเวนท์ที่ใครหลายๆคน ต้องการดูนะครับ แต่ว่ามันอาจจะติดปัญหาอย่างหนึ่งโดยที่ว่า เราเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เนื่องจากว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขมาบางประการนะครับ ซึ่งก็จะมีทางสยามบล็อกเชนนะครับที่เขามีการอัปเดตลงให้เมื่อเช้านี้นะว่าวิธีการที่เราจะ วี พี เอ็น ไปดู รายการเนี้ยนะครับทำยังไงก็สามารถไปติดตามได้ใน หน้าเว็บของสยามบล็อกเชนนะครับผมทีนี้กลับมาที่ภาพรวมราคากันหน่อยนะครับก่อนรายการจะออกตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ราคามีการปรับตัวปิดบวกขึ้นมาหลังจากที่วันก่อนหน้านะเมื่อวันซืนเนี่ยนะครับมีการปิดลบลงมาเล็กน้อยในระยะสั้นนะครับ การปรับตัวขึ้นมาปิดบวกเมื่อวานเนี่ยก็มีการ break high เดิมในระยะสั้นขึ้นมาด้วยนะถ้าไม่นับจุด swing high นะครับแล้วก็อ่าถ้านับ swing high ก็มีการ swing break ขึ้นมาด้วยเหมือนกันทำ all time high ใหม่เหมือนกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าห้าแปด นะครับก่อนหน้ามันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสามเก้า นะนะครับ แล้วก็วันนี้นะจากการปิดบวกขึ้นมาเมื่อวานก็ส่งผลให้วันนี้ยังมีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า หลังจากวันหลังจากรายการจะ on air หรือก่อนหน้ารายการจะ on air เนี่ยนะครับมันจะมีการทุบหรือปั๊มกันไปยังไงนะครับก็สิ่งที่อยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนก็คือให้นะครับคุมความเสี่ยงให้ดีๆนะเพราะเอาจริงๆนะ ผมผมเห็น ส่วนมากเลยนะส่วนมากนะครับก็ ยังมีคนอีกหลายคนนะอีกอีกส่วนมากเลยอะที่ที่เล่นแบบไล่ราคานะครับคือยังมีคนที่ได้ถือทุนต่ำรันกำไรกันมาอยู่อันนั้นผมไม่ห่วงนะครับจะห่วงคนที่มาตามไล่ราคาแบบว่าเอ้ยอาจจะปล่อยขายไปก่อนหน้านี้แล้วก็มามาโดดตามเข้าขายออกโดดตามเข้าขายออกในระยะสั้นยังอยู่แล้วก็จะไปเข้าไล่ราคากันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ให้คุมความเสี่ยงดีๆนะแล้วก็อย่าพยายามที่จะ overtrade นะครับดู ในเรื่องของการ บริหารในเรื่องของ position size นะครับไปดูเรื่อง risk management money management ดู risk reward ratio อะไรพวกนี้นะ ไม่งั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอากำไรที่ได้มาระหว่างทางเนี่ยไปคืนเขาในวันเดียวนะนะครับ โอเคเมื่อวานเนี่ยที่มีการพูดในไลฟ์ไปนะครับก็อาจจะมีการเตือนไปนะครับว่าให้ระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคามันมีการ Break low ลงไปอ่ะเด้งทำ lower high แล้วก็ break low ลงไปเด้งทำ lower high อย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะแต่โดยรวมก็ยังสรุปไว้อยู่ว่าถ้าไม่หลุดแนวรับสองโซนนี้ก็ยังมีโอกาสที่มันจะไปต่อได้นะครับแล้วก็เมื่อวานก็มีการเบรกในเรื่องของอ่าจุด high เดิมขึ้นไปกันนะครับนี่นะครับก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของ false break เล็กน้อยนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเบรกขึ้นไปต่อนะครับก็มีการย่อลงมาหน่อยนะนิดหน่อยนะครับในช่วงในช่วงวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะอ่านี่อ๋อนี่นี่นี่เมื่อวานเนี่ยมันอ่าเมื่อวานคือแท่งประมาณนี้ที่ break high ไปนะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับแล้ววันนี้ก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาต่ออยู่นะครับประมาณนี้เนาะก็โดยรวมนะครับ โดยรวมเนี่ยนะฮะเอ่อถ้าไปต่อได้นะเป้าที่เราดูกันไว้นะครับเป้าที่เราดูกันไว้ก็คืออ่าก่อนหน้า <laughs> เอาจริงๆก่อนหน้าเนี่ยดูกันไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าแปด นะครับแล้วก็มาถึงค่อนข้างไวพอสมควรนะเพิ่งจะดูกันไปเมื่อ week ที่แล้วเองนะครับว่าถ้ามัน break high ได้ว่ามันมีโอกาสที่มาต่อถึงประมาณ ศูนย์จุดหกห้าแปด ได้แล้วก็ week นี้นะก็คือขึ้นมาตูมเดียวเลยประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ราคาเปิดจนถึงราคาปัจจุบันนะครับแล้วก็เป้าถัดไปในระยะยาวนะครับถ้าคือถ้ามันเป็นตลาดแบบปกตินะครับเป็นการขึ้นแบบปกติ healthy healthy อะไรเงี้ยเด็แบบไม่ใช่ขึ้นเพราะกระแสอะไรเงี้ยนะโดยหลักแล้วนะครับมันมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับหลังจากถ้ามันพักเล็กน้อยที่สอง สองประมาณอ่าสองร้อย fib นะครับก็มีโอกาสไปต่อที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ดอลนะครับ แต่ว่านะครับอย่างที่รู้กันว่า Dogecoin นะครับก็เขาเรียกว่าอ่า มันก็คงเอา อ่าเทคนิคมาจับยากนะเพราะตลาดเป็นตลาด FOMO นะครับขึ้นมาด้วยกระแสนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เราก็อย่าไป bias แล้วกันว่ามันจะไปถึงนะครับแต่ให้ดูโดยรวมว่าถ้าตามหลักโดยปกติแล้วมันน่าจะมีโอกาสไปถึงประมาณนี้ หนึ่งจุดห้าห้าหก ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าปิดแท่ง week บวกแบบนี้ได้ผมมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อแต่ถ้ามันมีปัจจัยอื่นเข้ามาผสมนะครับเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ risk management นะครับผมเพื่อที่จะรักษากำไรกับต้นทุนของของเพื่อนๆนั้นไว้นะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาไปคืนเขาหมดนะครับทีนี้ถอยกลับมาดูในระยะสั้นอีกอีกนิดหนึ่งนะครับการที่มันเบรกตัว high เดิมขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีการฟอร์มตัวทำโซนแนวรับขยับขึ้นไปใหม่ในระยะสั้นนะนะครับก็เดี๋ยวผมดูไว้น่าจะอยู่ประมาณ ช่วงนี้นะครับอ่ะนะครับ ก็คิดว่าน่าตอนนี้นะครับฐานแนวรับในระยะสั้นนั้นหลังจากที่ดูจากที่เมื่อวานที่มันเบรกจุด high เดิมขึ้นไปแล้วย่อขึ้นมาแล้วก็เด้งกันขึ้นไปแล้วก็เนี่ยลงมารับรับกันอยู่เนี่ยนะครับก็น่าจะมีโซนแนวรับขยับขึ้นมานะในระยะสั้นอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ด นะครับถึงประมาณ ศูนย์จุดหกหกแปด นะครับไอ้หกหกเจ็ด ประมาณนี้นะ ศูนย์จุดหกเก้าเจ็ด ถึง ศูนย์จุดหกหกเจ็ด นะครับถ้ามันยังรับไว้อยู่ตรงนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะสะสมแรงแล้วขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ถ้าทุบหลุดตรงนี้ปุ๊บทุบหลุดฟึบลงมาเนี่ยนะครับการเบรกขึ้นไปตรงนี้จะเป็นลักษณะของ false break ในภาพใหญ่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาที่แนวรับสองโซนด้านล่างได้นะครับด้านล่างก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด ถึง ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้วก็อีกโซนหนึ่งอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าสาม ถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่งเจ็ด โดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีกำไรกันทุกคนนะครับใครที่ เข้าแบบไล่ราคาก็ขอให้กำไรแต่ขอให้ อย่าอย่าโลภแล้วก็อย่า bias มากนะครับต้องพยายามที่จะ บริหารความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมานะฮะก็จะได้ ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะพอดีวันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าติดธุระนะครับก็เลยทำเป็นวิดีโอลงมาให้นะก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปวิเคราะห์ทองคำนะครับแล้วก็ Bitcoin นะครับแยกกันไว้สองตัวแล้วก็มาเป็น Dogecoin อันนี้นะเป็นพิเศษให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเนาะภาพรวมตลาดคริปโตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ TradingView นะครับ Twitter ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่สะดวกใจนะครับว่าจะไปติดตามกันที่ไหนนะครับผมประมาณนี้แล้วเจอกันครับวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.